ถึงแล้วครับภูเรือคีรีรีสอร์ท ไปครับไปห้องพักกัน มาพร้อมฝนตกเลยเดียว วิวดีวิวดี นี่นะจ๊ะห้องพัก มีระเบียงข้างล่างด้วย ดูทางเดินเข้ามานะ ชิวๆเก๋ๆวันนี้มากับฝนเลยจ้า มีระเบียงที่หน้าตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดู รีวิวห้องพัก ภูเรือคีรีรีสอร์ทครับ นี่ห้องพักจะประมาณนี้นะ เปิดเข้ามาแล้ว นี่นะครับผม นี่เป็นเตียงนอนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า นะครับ ประมาณนี้ มีหมอน มีพรม ตู้กระจกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก snack bar นี่ประมาณนี้เลย ด้านหน้านะครับ จะมีที่นั่ง กินกาแฟชิลๆ ประมาณนี้ ไป ดูห้องน้ำกันหน่อย นี่ห้องน้ำประมาณนี้เลยนะครับ มีอ่างล้างหน้า มีโถชักฟอก มีเครื่องทำน้ำอุ่นจ้า นี่ ชุด นะนี่ประมาณ นี้เลย มาด้านหลังปั๊บ ระเบียง ถ้าเป็นทุ่งนา ตอนมีนานี่น่าจะสวยนะครับ ระเบียงประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นร้านอาหารครับ ภูเรือคีรี นี่นะวิวจะประมาณนี้เลย เห็นเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักนะ นี่ทางเดินเดินลงมาตรงนี้ เดินไปทางห้องพักนี้นะครับ นี่ทางเดินจากห้องอาหารไปห้องพักเรานะครับ ห้องพักจะประมาณนี้เลย นี่นะครับ
เอานี่ ห้องนี้เลยเหรอ แต่ตรงนี้ก็ดีนะ ดูดี
อืม
ใช่ไหม
ใช่403
เนี่ย
เป็นแบบไหน
เดี๋ยวมันเป็นธรรมดา ไม่มีมุ้งมิงมีด้วยอ่ะ
มีขนมให้กินด้วยนะ
เออ
มีปะ
ไม่มีอย่างนี้อ่ะ
โอ้ย
พี่บ๊อบบอกว่าหมูหาย
อือหือ
หมูไม่พอหมูโค้งเหรอวะ
มันขึ้นมานอนกับหนูเนี่ย
เอ้ย
โอ้มีระเบียงครับ
ระเบียงเขาน่ารักอ่ะ
โอ้ยเล็ก จะนอนพออะไรอ่ะ
เตียงอันนี้7 ฟุตนะ
ฮะ
เตียงอันนี้7ฟุตหรือ6ฟุต
ไม่ถึง7อ่ะ
นี่มีไว้ไปโหนด้วยนะ
เอ
เออเออ
อ
โอ้ไม่ธรรมดาครับ
เอาไว้ขนเคียน เอาตีได้
นี่มีอ่างจุกุสู้
มาเล่นเสร็จมาอาบ
มีโต๊ะ วู้